ผมต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องเศร้าครับ พรุ่งนี้ผมก็บินแล้วครับ นะผมจะบอกตรงๆนะ ฟังนะครับ เอากล้องเข้ามาใกล้ๆ ผม
โนสาระ
ครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ชายผู้หนึ่งที่เขาได้หายตัวไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ เขาก็ได้กลับมาแล้ว นั่นก็คือคุณนาธาน ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับเฮ้ย
แต่ที่แน่ๆ
ผ่านแล้วนะวันนี้ก็เข้าสู่รายการ
ที่เขาไปถึงก่อนเบสเขาประสานรถพยาบาลแบบ advance แล้ว
TT Family นะครับ
เราก็อยู่ในช่วงที่แบบรอเขามา
ใช่ไหมครับ
แต่ว่ารู้สึก
ใช่ ช่วย Talk of the Town
ถ้าไม่ใช่ ถ้าเมื่อกี้คุณบอกว่าใช่ผมเดินออกจากรายการนะครับ
ก็มีคนเปิดทางเดินหายใจแล้วส่วนหนึ่งเราก็ไปทำหน้าที่อย่างอื่นแทนจับออกซิเจนในเลือดแล้ว
ใช่
เข้าเรื่องกันเลยครับ
ก็มีความรู้สึกว่าลิ่มเลือดเขาอุด
คุณจะมาถามอะไรผมเหรอครับ
โอเค
กั้นเยอะมากทั้งจมูกทั้งปากเรามองเห็นว่ามันเต็มไปหมดเลย
งั้นผมไปก่อนนะโอเคบ๊ายบาย
ต้องทำ suction ออกแต่
คุณหายไปไหนมา
มาออกปฏิบัติงานกับรถอาสาสมัคร
ทำไมคุณไม่มาถ่ายคลิป
เครื่องมือมันไม่ได้ครบเหมือนเราอยู่บนรถตู้พยาบาล
คุณรู้ไหมว่าบริษัทมันจะล่มจมเพราะคุณ คุณไม่มา ยอดทรัพย์ที่หายไปก็เพราะคุณไม่มา
มี
คุณหายไปไหนมา คุณนาธาน
ดูดได้บางส่วน
ต้องยิงสักนัดแล้วแหละ
แล้วด้วยความที่มันได้ลอง
ยิงให้เข้าปากเลยรอบนี้
มันไม่สามารถที่จะดูดได้
คุณไม่ต้องมาแกล้งบ้า
ก็ต้องรอ
บ้าจริงนะ
เมื่อกี้มันยังไม่ว่าเลยนี่หว่า
Oral airway ก็คือมันเป็น
เออ
เล็กๆช่วยแบบเปิดทางเดิน
ผมไม่เก็บนะ
เก็บเองนะ
หายใจใส่เข้าไปในปากแล้วก็งัดลิ้นขึ้นเพื่อป้องกันลิ้นตก
อ่ะ สติกลับมา คุณไปไหนมา
สงสัยต้องยิงอีกสักนัด
สมองสมอง
ก็มีโอกาสได้อันนั้นเป็นครั้งแรกเพราะว่าปกติเลี้ยง ปากแล้วก็มองไม่เห็น
ที่ผมหายตัวไปเหรอครับ เพราะ
ต้องแบบ
โคตรเหนียวบอก
ว่า
ตั้งสติอะค่ะแล้วก็แหย่
ได้เลย มันสดเลย
ผมเป็น
ฟึบบิดฟึบทีเดียวจนกระทั่งแบบรถ
เราใส่ตรงนี้ไม่ปรับเลย
นาธาน
แล้วก็เป็น
<laughs>
เรียน EMR
ผมเป็นมะเร็งนะ ผมเป็นมะเร็งนะ ผมเป็นมะเร็งนะครับ
ก็ช่วยกัน
ผมต้องรักษาตัว
เขามากันทีม3คน ก็
ผมต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
เตรียมถังออกซิเจนเตรียม
ไม่ต้องเศร้าครับ
เอสก็รับหน้าที่
พรุ่งนี้ผมก็บินแล้วครับ
แล้วตอนนั้นคือด้วย
ช่องอ่ะบินแล้วพรุ่งนี้
อาจารย์มาก
สงสัยไปดูดควันลำมา
รู้จัก แล้วก็อาจารย์ก็ถามขึ้นรถไหม
ต้องยิงสักนัดนั่นแหละถึงจะหาย
ดีใจมาก
ใช่ครับผมเป็นมะเร็ง
ตอนนั้นแบบ
ระย
ขี้โม้มาก
มันแบบ
ะที่10 นะครับ
ปกติเวลา
คนหยาบคายอย่างเงี้ย
ไม่ระยะ10 เมตร
ไม่ค่อยน้อยครั้งที่จะเจอเคสอุบัติเหตุส่วนมากจะเจอเคสแบบผู้ป่วย
ใช่ครับ ผมเป็นมะเร็งนะครับ
ก็กระโดดขึ้นรถกับเขา
โอ้
เป็นครั้งแรก
เป็นมะเร็งที่ปลายตีนนะครับ
ที่แบบได้ทำ suction
เอ้า
ครอบครัวผมก็เสียใจอยู่ช่วงนึงนะครับ แล้วก็มีรอยยิ้มหน่อยด้วยครับ เขาร้องจนเขาแบบขาดสติอะครับ เขาร้องจนเขายิ้มด้วยครับเขาร้อง
อ๋อเหมือน อันนั้นเขาดูดกัญชาหรือเปล่า
ก็มะเร็งนี้นะครับ ก็เกิดจากที่ว่า เรานะครับ
กินหมูกระทะ
ไม่ใช่
กินหมูกระทะ
มะเร็งนี้ก็คือว่าเกิดจากการที่เราดมก้านดมใบนะครับ ก็คือแบบดมหลายวันแล้วก็บางทีก็มีแบบเสพด้วยนะครับแบบ
ก้านไหมหรือเปล่า เป็นมะเร็งอ่ะ
<laughs> การมายมนะไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เขาก็คิดอยู่นะครับ ผมปลดล็อก skill แล้วนะ แล้วก็ มันก็เลยเป็นเซลล์ประสาทมันก็แบบคุกคามเข้าอยู่ที่ปลายตีนนะครับ
อยู่ดีๆมาวิทยาศาสตร์เฉยเลย
มันก็เข้าไปในปลายตีนนะครับ ปลายตีนมันก็ทำให้ระบบประสาทของปลายตีนทำ
ฮะ มะเร็งออกจากประสาทไม่งั้นตายเลยเหรอเพราะมะเร็งมันต้องเกิดจากตรงนั้นแล้วมันค่อยเข้าประสาทลามเข้า
เออ
คุณไม่ใช่หมอคุณไม่รู้หรอก
สมอง
เซลล์มันก็เข้าไปที่ปลายตีนนะครับ แล้วมันก็ไหลเข้าไปนะครับ
ชูให้ดูไหม
โอ้โหเป็นมะเร็งนี่ตีนดำเลยเหรอเนี่ย
แล้วมัน
โอ้
แล้วมันก็ไหลใช่ไหมครับ
โอ้โหสงสัยคุณโดนตีนเอาไปทอดอ่ะถึงมันเป็นอย่างเงี้ย
แล้ว มันก็จะส่งกลิ่นไปนะครับ เก็บเถอะครับ เดี๋ยวอนาจาร
นั่นอาจารย์ตรงไหน
แล้วก็นะครับ แล้วก็
ดูเป็นโจรดาวเรืองเลย
เซลล์ประสาทนี้นะครับมันก็ทำให้ผมหลอนบางทีนะครับนี่ผมก็คิดว่านี่เป็นมีดนะผมก็เอาไปไล่แทงคนเต็มอยู่นะครับ เก็บดีกว่าครับ
แต่คุณตินมีปืนครับ
ผมก็พูดมาแบบตามนั้นแหละครับ เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับ จบแล้วนะครับ โอเคครับ
คุณเอาจริงๆเอาจริงๆคุณไปไหนมา
เออมันเล่าซะยาวเลย มันเล่าซะ
เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าประเด็น
โห1 ชั่วโมงผ่านไป
ทำไมคุณถึงรู้ล่ะครับว่าผมโกหก
ป้อหมูคุณขมุกขมิบได้ มันคือการโกหก คุณไปไหนมาคุณบอกมา
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
ทำไร
ไม่บอกอยู่บ้านแค่นั้นเดียวจบแล้ว
ใช่ ผมอยู่บ้าน
ทำไรอยู่บ้าน
ก็อยู่บ้านไง
อยู่บ้านทำอะไร
ก็อยู่บ้านไง
ก็อยู่บ้านทำอะไรอ่ะ
ก็ทำ สิ่งที่ผมชอบ
แล้วทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วไม่รู้อะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน
แล้วอะไรอ่ะ
เหมือนน้องโตนเลย
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณรู้ไหมว่าแฟนคลับรอคุณมานานมากเลย
ผมมีแฟนคลับด้วยเหรอ
มี
ใครอ่ะ
มิงกะลาบาจริงเหรอ คุณนาธาน คุณโกหกอะไรอยู่หรือเปล่า
ใช่
คุณไม่พูดคุณไม่สบตาคุณพูดไม่สบตาเดี๋ยวผมยิงตาบอดเลย
นะผมจะบอกตรงๆนะฟังนะครับ เอากล้องเข้ามาใกล้ๆ ผมนอนอยู่บ้าน
เอาละที่มันเล่ามา ยิงเลย
ได้ยินเต็มปากไหมคะ ฟังดิฉันไหม
ดูปัดนะจ๊ะ
คุณได้ยินไหมครับ
ไม่
ผม นอนอยู่
เป็นลูกกระลิกลิ้นไก่เลย
อุ้ยสยองเลย
แล้วมันเล่ามาซะนานจัด
ผมนอนอยู่บ้านนะครับ
แล้วคุณไปทำอะไรกับผมมา
เป็นมะเร็ง
ผมนอนอยู่ว่า
ก็ผมเป็นมะเร็งที่ปลายตีนไง
เป็นมะเร็งจากสมองลามเข้าตีนก็ต้องมีเป็นมะเร็งที่ตีนลามเข้าสมอง
เฮ้เฮ้
มะเร็งนี้นะ มันก็จะดึงเส้นผมใช่ไหมครับมันก็จะดึงเส้นผมของผมนะครับแล้วก็มันก็จะทำให้ตีนของผมนะครับมันยึดติดกับพื้นได้นะครับดูสิครับดู
ไม่แบตเตอเรี่ยนดึงเส้นผมมากกว่านะ
เห็นไหมมันยึดติดแล้ว เห็นไหมมันดึง ผมดึงขนาดนี้ ผมดึงขนาดนี้เห็นไหมมันยังไม่ขยับเลยเว้ย ผมดึงขนาดไหนมันก็ยังไม่ขยับดูสิ
เบื่อจะฟังว่ะไปนอนดีกว่า
โอเค อ่ะเบื่อโอเคอ่ะพิธีกร
ผมไปนอนแล้ว
ปิดคลิป
ตัวเราใช้ไม่จอ
โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
นั่นได้
กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ คลิปใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะมานะของคุณนาธานก็อาจจะมา
อาจจะรอชาติหน้านะ
มานะมานะ
ก็อาจจะรอชาติหน้าโอ๊ย ก็อาจจะรอชาติหน้านะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย
เราตะคนนะ
จริงๆนอนอยู่บ้านเลย
ผมจะบอกนะครับทำไมผมถึงผมหายไปนะครับ
คนดูบอกเพราะว่าไปขี้ดีกว่า
และที่ผมไม่ค่อยอยากถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะหัวเกรียนของผมนี่แหละครับหัวเกรียนของผมนี่แหละครับมันทำ
แต่คุณเพิ่งตัดไม่ใช่เหรอ
ดูคอมเมนต์มาด้วยว่าเท่ไหม
แต่คุณหายเป็นรอบเป็น2 เดือนนะคุณนาธาน
ผมเป็นมะเร็งที่ปลายตีนครับ
เป็นมะเร็งที่จากสมองลามเข้าตีน
ยังไม่จบอีก